สวัสดีค่ะเหรอบ่
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าน้องอะไรคะ
หนูดีค่ะ
ทำไมมันซะลงอย่างนั้นล่ะคะ
โอ้ก็หนู ก็หนูนึกว่ามันคือสัตว์จริง ก็เลยแก
มากับไผมื้อนี้
แม่กับแม่
บ่จ้า โอ้ เออมื้อนี้วันเข้าพรรษานะคะขอบคุณค่ะ อุ๊ย โอ้ รู้จักความเลยเอาเข้าปากซะละเนาะ เย้
หนูหยุดเยี่ย
เย้ อ่ะอันนี้คนกินมานี่ นี่คำค่ะ เข้าพรรษานะคะเข้าพรรษา
แม่น้องของเพลงเขาพรรษาเลย
ห้องจั่งใดสีห้องบ่เป็น เอา เอาหนูดีห้องเป็นบ่ ใส่ห้องเบิ่ง
วันเข้าพรรษาปวดจนได้จดจำวันเข้าพรรษาใหญ่สีคือปิดดัง
เออเออ แต่สีเสียบดัง แต่สีเสียบดัง เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออสีนี่ก่อน หูหรือยังไห้อยู่บ่ ยังไห้อยู่บ่ เบิ่งเพิ่นผู้บักใหญ่หนึ่ง กลับมาใหญ่ไปไป ค่ะมื้อนี้ ไปว่าเบิ่งเจอกับน้องกันบ่คะ สายสิญจน์ โอ้โห ชื่อว่าวัดเป็นวัดไตนะคะ วัดขุมไต วัดไตนะคะ หรือวัดสระปทุมนาราม นะคะ นี่ ตะกี้ก่อนสิ มาสาวน้อยอีหล่าก็มาเฮ็ดบุญอยู่วัดนี้ดู๋ดู๋นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไลฟ์สดบ่
จ้ะ
นี่ไปเบิ่งอัน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
วัดแล้ว
บ่วัดเหรอบ่
อุ๊ย ค่ะ
อันลูกลูก
สวัสดีค่ะ
เอ้สวัสดีลูกเอ้ยจ้า
จ้า เออเอ้ย
แม่เบิ่งแต่ได้อันนั้น
จ้ะ
แม่เบิ่งแต่ได้อันนั้น
YouTube บ่คะหรือเฟซเด้อ
เออบ่บ่เบิ่งเบิ่งเห็นในโทรศัพท์ไปเบิ่งหั่นนะ
เฟซบ่จ๊ะ โอ้ ย ขอบคุณค่ะเจ้า
เจ้าอยู่
สวัสดีค่ะ
ฮักอยู่เด้อลูกฮักอยู่ให้มาบ้านเฮากันแม่สิเป็น
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เที่ย
เออ จ้าจ้าได้จ้าขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะ ผู้งามบ่ซั่นแหละ
ล้างออกคนละคนเลยแม่
เออผู้งามต่างกันเลยคือจังสูงทอหมู่ใหญ่ทอหมู่อยู่
ใส่ส้นสูงติจ้ะ
บ่
แม่นจ้ะ
เออ อันนั้นนี่ที่ตองตองตองมาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่นพากันเบิ่งอยู่กลุ่มเออ
อ๋อกลุ่มปิดบ่จ้ะ
อ่ากลุ่มอันนี้กลุ่มมาเฮ็ดงานน่ะล่ะ
โอ้ อืมอืม
พากันเดินมาเบิ่งนี่ตองตองตองอยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ว่าซั่นเออ
จ้ะ
โชคดีนะลูกเจริญเจริญรุ่งรุ่งเรืองเรืองก้าวหน้า
จ้าขอบคุณค่ะสาธุ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออสาธุสมพรปากจ้ะ
เออ จ้าจ้า
มาตั้งแต่วันที่สี่แล้วจ้ะ
เออบ่
แม่นจ้ะ
เออพักบ่พักบ่ค่อยพักบ่
แม่นจ้ะ อั่นช่วงนี้เพิ่นปิดฤดูกาลแล้วก็กลับไปวันที่ยี่สิบห้านี่จ้ะ
อืม เออ ยี่สิบห้าเดือนนำเฮานี่
แม่นจ้ะ
สิไปหยังคือไปไวแท้ว่า
ไปซ้อมเต้นจ้ะ
โอ้
ซ้อมเกือบสองเดือนจ้ะ
เออ
แม่นจ้ะแม่น
เก่งอยู่จำท่าจำหยังก็ได้นำกันเพียบๆอยู่อันใดก็ได้
ซีเรียสอยู่จ้ะตอนแรกแรกไปเต้นบ่ได้เลยหนูก็บ่เคยไปจั่งซี้เนาะ
เออ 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 แม่นแม่นเราก็บ่เคยเฮ็ดเคยนั่นมันก็ต้องฝึกเนาะ
แม่นจ้ะแม่น แม่นจ้ะ
อันใกล้สิได้ร้องเพลงนำกันแล้วบ่
โอ้ยยังเลยจ้ะแม่เสียงบ่ทันฮอดดอก
บ่บ่มีบ่ทันมีผู้อัดแผ่นอัดหยังให้
โอ๊ยอัดแผ่นจั่งใดเสียงยังไหลอยู่แม่
บ่บ่บ่เออ
แม่นจ้ะ
ลองรำลองหยังเบิ่งบ่
ยังหัดหัดอยู่จ้ะหัดอยู่ให้ครูเพิ่นหัดให้จ้ะ
อืมอือ อืม
ให้แม่ครูพ่อครูเพิ่นหัดให้
เออดีแล้ว
แม่นจ้ะแต่ว่าก็หัดเอาจ้ะแต่บ่ทันได้ได้ปานใดดอก
จ้ะเอ้ยดีใจว่าซั่นลูกหลานบ้านเราเดี๋ยวบ้านเราก็ดังว่าซั่นพากันเว้ากัน
เออเพิ่นว่า
เดี๋ยวเบิ่งแกเราก็ดังก็เบิ่งเด้อว่าซั่น <chuckles>
เออ
เอ้ยอีหล่าดวงดีอยู่ลูกอะสู้นะลูกนะจ้า
ขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณค่ะแม่เพิ่นมาเว้านำขอบคุณค่ะนะคะนี่
เปิดหน้าสวยแน่
มันเป็นสิวตัวแม่บุ๋มหนูแสบดังนำก็เลยนี่หนูแพ้อันนั้นครีมหมักผมเทื่อแรกไปหาหมอแล้วยุบแล้วเดะมันยุบแล้วบัดนี้หนูไปหมักผมมันมันแรงแหมจ้ะบัดล้างมันก็เลยถูกหน้าลืมคิดพ้อจ้ะนะคะบรรยากาศที่วัด
เจซีแกเนี่ย
เอื้อยสีถือกล้องโทรศัพท์อยู่นี่
อืม
เอาภาษาหนูดีถือกล้องถือเป็นอยู่บ่ถือดีๆถือนิ่งๆเด้ออย่าจับหยังเด้อเอออ่าถือหันมาหาซีบัดนี้เห็นบ่เห็นคนบ่
เห็น
งามบ่งามบ่
เห็นแต่ต่ำหู
เห็นแต่ต่างหูก็เห็นอยู่เห็นบ่อ่านี่เด้ออย่าฝ่าเด้อหันมาก่อนอย่าฝ่าปิดทีละที
อะ อ่ะ
อย่าฝ่าเด้อ
เ
โอ้ยว่าสิให้ไปเป็นผู้ติดตามผู้ตาม
เห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้วมือหนูสั่น
มือหนูสั่นมือหนูสั่นซั่นบ่
แมนเออ
ซ้อมไว้เทื่อได้ถ่ายคลิป
ไม่ถืออ๋อหันเห็นมันก็หันเห็ดเบิด
เออเอามาได้บ่ขอบคุณค่ะอ่ากินได้บัดนี้เอาอุ๊ยแขว
ฮะ
ไสแขวกำลังเกิดนี่อุ๊ยมันกำลังมีแขวหนู อืม ฮึ อิหยังน่ะ เออเอากินให้เบิ่งแหน่ใส่รีวิวขนมอร่อยไหมคะ
อะไร
ใส่อิหยังนี่อันนี้เขาเอิ้นว่าใส่หยัง
แต่จะเป็นยี
สตรอเบอรี่ butter ผีเสื้อภาษาอังกฤษมั้ง
บัตรไฟ
butterfly มาได้เหรอ ซี ซี zebra
ที่ปลาหนูอยู่แต่หนูคิดอยู่
เอาบ่โอ้เอาใหม่เอาใหม่คำใหม่ก่อน งัวงัว
ค่ะ
อุ๊ยคือจำได้ว่าหนูอยู่ปอยู่อยู่ชั้นไหนเหรอคะ
ชั้นอนุบาลสาม
โรงเรียนอะไรนะคะ
ผ่องแผ้วศึกษาปัญญาทุกสอน
เหรอคะ
มีสกู้ด้วยนะแต่หนูไม่พูด
มีหยังเกาะ
มีสกู้ด้วยนะแต่หนูไม่พูด
สกู้ โอ้มีสกู้ด้วย อืม โอ๊ยสีลืมปิดฝา ปิดฝาก่อน
พี่โฟกัส
อิหยังเกาะ
พี่โฟกัส
พี่โฟกัส
เมื่อกี้หนูเห็นพี่
ปาดเฮ้ย คิวคิว เอาไหม เบิ่ง จับถ้าต้องดึงมันออกมามันสิเอา ไป บ่ต้องเข้ามา อยู่หันละมาแล้วก็มาโอนเอาอุตส่าห์เปิดประตูให้ บ่เห็น สวัสดีค่ะ มาค่ะมาปิดคลิปนำกัน มาค่ะมาปิดคลิปนำกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์เอาว่าเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยว
เออเอาเดี๋ยวซีบอกก็ได้
อืม
เต็มปากอยู่
แค่ปาก
ก็กินหลายโพดดอกนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแหน่